บ้านเดี่ยวพร้อมอยู่นะครับสไตล์ local house นะฮะหลังนี้9ก้เวตารางวาพื้นที่ห้สอย400ตารางเมตรมีห้องนอนให้มามากถึง4ห้องนอนด้วยกันนะครับมีโถงรับแขกอยู่ชั้นล่างและมีครัวใหญ่ๆให้ด้วยนะครับเป็นบ้านรีโนเวทนะครับคุณผู้ชมซึ่งหลังนี้เปิดราคาขายไว้3 7 4ล้านบาทเท่านั้นเหมาะสำหรับคุณผู้ชมที่หาบ้านในวัยเกษียณนะครับ นอกจากตัวห้องนอนที่ให้มาเยอะแล้วนะครับภายในยังมีโถงสำหรับนั่งเล่นรับแขกต่างๆไว้ด้วยนะครับจุดเด่นของบ้านหลังนี้ก็คือตัวห้องนอนชั้นบนนะครับห้องนอนชั้นบนเนี่ยทั้งชั้นนะคุณผู้ชมจะเป็นในส่วนของห้องนอนทั้งหมดเลยมีห้องน้ำใหญ่ๆสวยมากๆเลยนะครับและไม่เพียงเท่านั้นนะครับชั้นล่างฝั่งซ้ายมือของเราตรงนี้ยังมีห้องนอน อีกหนึ่งห้องนะครับคุณผู้ชมสามารถอยู่ได้ทั้งชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างนะครับภายในเขาตกแต่งไว้ครบนะครับเฟอร์นิเจอร์ที่คุณผู้ชมเห็นในบ้านอันนี้ให้ไปทั้งหมดเลยนะฮะทุกทุกชิ้นเลยไม่มีเอาออกนะตัวที่ตั้งนะครับตั้งอยู่ในตำบลท่าวางเพร้าอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ข้อดีของบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านที่พร้อมอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องอซื้ออะไรเพิ่มแล้วนะครับหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับก็ยังมีอีกจุดหนึ่งนะฮะถ้าหากคุณผู้ชมยังได้เข้ามาในเมืองบ่อยๆนะตัวตำบลท่าวาังพร้าวที่ตั้งของบ้านตรงนี้อาจจะมีความรู้สึกว่าไกลไปนิดเดงนะครับแต่ถ้าหากว่าเราไม่ได้เข้าในเมืองนะใช้ชีวิตอยู่ในโซนนี้อย่างเดียวนะหลังนี้เหมาะเลยทีเดียวนะครับ ห้องนอนห้องนี้ก็เป็นห้องนอนชั้นล่างที่อยู่ด้านหน้าสุดเลยนะครับตรงนี้ยังมีในส่วนของห้องอเนกประสงค์นะครับคุณผู้ชมสามารถบิวอินทําเป็นห้องแต่งตัวใหญ่ๆได้หรืออาจจะปรับเป็นห้องนั่งเล่นห้องดูทีวีส่วนตัวก็เหมาะเหมือนกันนะครับตรงนี้นะฮะยังมีห้องน้ํานะครับเป็นห้องน้ําที่สามารถใช้ได้กับ Uh, ตัวห้องนอนห้องนี้แล้วก็ใช้สําหรับแขกได้ด้วยนะครับห้องน้ําก็กว้างขวางต่างนี้เป็นบ้านเก่านะบ้านเก่าแล้วก็รีโนเวทใหม่ทั้งหมดนะครับแต่ว่าตัวโครงสร้างเดิมเนี่ยเป็นบ้านไม้นะฮะชั้นล่างตรงนี้ก็ทุบป,ปรับนะครับปรับเป็นอของใหม่ทั้งหมดนะฮะอ่า อันนี้เป็นจุดเชื่อมนะครับไปหาครัวแล้วก็ไปหาโถงด้านหน้ามุมนี้ยังให้ตัวห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับติดตั้งแอร์ไว้เรียบร้อยนะฮะตัวแอร์นี่เป็นแอร์ใหม่นะคุณผู้ชมมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับ4ห้องนอนนี่มีไว้ให้ครบ มุมนี้ก็เชื่อมไปหาในส่วนของครัวนะฮะพื้นที่ครัวกับพื้นที่รับประทานอาหารนะครับจะอยู่โซนด้านหลังตรงนี้นะครับครัวก็จะมีไมโครเวฟนะครับกาต้มน้ำร้อนเครื่องต้มกาแฟนะครับเครื่องปิ้งขนมปังชุดจานชามแก้วต่างๆของตกแต่งเตาแก๊สรุดหุดหุดควันนะครับแล้วก็มีโต๊ะทานข้าวนะฮะพวกนี้เนี่คือให้ไปทั้งหมดเลย เป็นที่ทานอาหารตรงนี้นะครับยังมีจุดที่เชื่อมออกด้านนอกได้นะครับเดี๋ยวผมถอยมาดูตรงนี้ก่อนนะครับฝั่งซ้ายของเรายังมีห้องนอนอีกหนึ่งห้องนะครับอยู่ด้านหลังตรงนี้ข้างล่างมีทั้งหมด3ห้องนอนนะชั้นบนนี้มีแค่ห้องนอนเดียวนะครับเตียงก็จะเป็นเตียงไม้นะฮะ ห้องน้ำในตัวไว้ครบเนื่องจากเจ้าของนั้นเป็นสายรีโนเวตอยู่แล้วนะครับมักจะหาบ้านที่เ,เป็นสไตล์ประมาณนี้นะครับแล้วก็มาปรับปรุงรีโนเวตนะครับ ฉะนั้นพวกระบบไฟต่างๆทุกอย่างนั้นเปลี่ยนใหม่หมดนะฮะเพราะว่ากันจริงๆก็เสมือนเราได้บ้านใหม่เลยนะครับมุมซ้ายมือของเราเป็นพื้นที่ซักผ้านะครับยังมีตัวเครื่องซักผ้านะครับอันนี้ให้ไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ด้านนอกตรงนี้เราปรับเป็นครัวไทยได้นะครับเบื้องต้นก็จะมีเคาน์เตอร์เล็กๆให้นะฮะถ้าเราไม่อยากทําอาหารภายในบ้านนะข้างน้องนี่ต่อเคาน์เตอร์ได้เลยนะครับหลักๆชั้นล่างนะครับก็จะมีโถงรับแขกด้านหน้านะครับมีห้องนอน3มห้องนอนครัวใหญ่ๆพื้นที่ทานอาหารแล้วก็มีโซนสำหรับ ซักผ้านะครับอยู่ด้านนอกนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในส่วนของชั้นบนนะครับแปลงนี้อยู่ในชุมชนนะครับแล้วก็ตัวบ้านนั้นติดกับถนน2ด้านนะฮะการเดินทางถ้าหากว่าเราไปจากตัวสนามบินเชียงใหม่ก็ราวๆประมาณ32กิโลนะครับเน้นย้ำนะคุณผู้ชมเดินทางเข้าเมืองทุกวัน ไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับถ้าอยู่ที่นี่แบบประจํายาวๆเลยนะฮะอยู่สบายเลยเพราะว่าแถวๆนี้ก็มีพวกตลาดสดต่างๆนะครับถ้าหากเราได้อยู่ที่นี่การใช้ชีวิตนะครับก็หาไม่ยากนะฮะร,ร้านอาหารต่างๆนีนะครับชั้นบนนะฮะชั้นบนก็จะแยกเป็นสัสสดส่วนนะแบ่งเป็น3ส่วนด,ด้วยกันนะครับตรงนี้เป็นห้องพักผ่อนห้องนั่งเล่น นะครับเขากั้นไว้นะฮะเขากั้นไว้เรียบร้อยแต่ว่าโซนข้างบนนี้ก็จะเป็นโซนพื้นที่ส่วนตัวเลยนะถ้าเราอยู่ข้างบนก็สบายๆนะครับไม่มีใครมายุ่งด้วยนะครับคุณผู้ชมเลยเข้ามาฝั่งซ้ายก็จะเป็นห้องน้ําฝั่งด้านขวาเป็นตัวห้องนอนใหญ่นะฮะห้องน้ําก็จัดเต็มนะครับคุณผู้ชมมีอ่างอาบน้ําให้ด้วย1อ่างนะแล้วก็ ตัวเครื่งทำล้ำร้อนต่างๆนะครับติดตั้งไว้ให้ครบเนี่ยบ้านสวยน่ารัก ้ายมือของเราเป็นส่วนของห้องนอนนะฮะในตรงนี้เลยห้องนอนก็ใหญ่นะครับชั้นบนเป็นอาณาจักรส่วนตัวเลยนะฮะคุณผมมู้ชมหลังนี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นเตียงไม้นะครับอ่ะโดยรวมหลังนี้ก็ประมาณนี้นะครับสนใจนะัชมได้ทุกๆวันนะครับนะัดล่วงหน้านิดนึงนะ หนึ 1> 1่งถึงสองวันนะครับก็ตัวบ้านนั้นอยู่สันปะตองนะครับราคา3ล้านกว่าเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ